สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับผมกบบอนสีเช่นเคยนะครับ วันนี้มีไม้สวยๆราคาเบาๆมาแบ่งปันกันเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากตู้นี้กันก่อนนะ
นี่เป็นลูกไม้ครับไป50 บาท
ครับมีสองกระถางนะครับ
ครับก็น้ำเพชรราชาไซส์ใหญ่ไป100 บาทครับ
ครับ
นี่มหาชัย50 บาท
ครับ
นี่มณีลำเพชรแผงใบหอกก็เอาไป50 บาท
ครับ
ปราสาททอง50 บาทครับ
ครับมีสองกระถางนะครับปราสาททอง
เพชรศรีก็50 บาท
ครับมีสองกระถาง
ก็ราศีมีน50 บาท
ครับ
อันนี้สุพรรณหงส์เอาไปกระถางละ60 บาทครับ
ครับ
ก็สีเลือดงามก็ไป100 บาท
ครับ
นี่เทวาสุริยันเอาไป80 บาท
ครับ
ก็ลูกปีศาจแดงเอาไป100 บาท
ครับ
แล้วก็มณีล้อมเพชรแผงเอาไป100 บาทครับ
ครับมีสองกระถางนะครับวันนี้ลำเพชรแผง
ครับ ด้านในเป็นกิติมาศไปกระถาง100 บาท
ครับมีสองกระถาง
อันนี้เป็นหยกจักรพรรดิก็ไป50 บาทครับแล้วก็พรสวงก็ไป50
ครับ
บาท
ครับ
เป็นโวลเคโนไปกระถางละ80 บาทครับ
ครับมีสองกระถางครับตัวนี้
นี่นกฟินิกก็ไป100 บาท
ครับ
ปราสาทเพชรเอาไปกระถางละ100 บาทครับ
ครับมีสามกระถางนะครับปราสาทเพชรนี่นะ
ก็นางไหมแผงเหลืองเอาไป150ครับ
ครับ
อันนี้เป็นท้าวทองอินแยกหน่อไปกระถางละ200 บาทครับ
ครับ
แล้วก็ชิ้นผ่าก็เอาไป กระถางละ50 บาท ถ้าชิ้นผ่าก็
นี่นะครับมีสองกระถางนะครับชิ้นผ่า
ครับ
อันนี้อะไร
ก็ท้าวทองอินเหมือนกันครับ
เอาเหมือนกันสามกระถางนะครับชิ้นผ่า
ครับ ด้านในจะเป็น หยกจักรพรรดินี้ลุ้นเอาไป50 บาทเหมือนกันแล้วก็นำโชคแยกหน่อไป80
ครับ
บาท
ครับ
ทองสยามลุ้นก็ไป50 บาท
ครับมีสองกระถางนะครับ
นี่กนกมนตาก็เอาไป100 บาทครับ
ครับมีสองกระถาง
นี่เป็นแม่ฟ้าหลวงเอาไป300 บาทครับ
ครับ
แล้วก็ดาราประกายแสงไซส์แม่พันธุ์เอาไปกระถางละ2,000 บาทครับ
ครับ
นี่เป็นออปติมัสเอาไปกระถางละ เอาไป600 บาทครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นเทพจริงจังลุ้นเอาไป200 บาท
ครับ
หลังนี้เป็นทองหล่อนะครับหน้าโหดๆเข้มๆเลยแล้วก็เอาไป700 บาทครับ
ครับ
ด้านในเป็นลูกไม้ใบหอกไป50 บาท
ครับมีหลายกระถางนะครับใบหอกนี่นะ
ครับ อันนี้จะเป็นขุนรัตนาวุธเอาไป100
อันนี้อะไร
บาท
ครับ
กะลามาศูนย์ก็50 บาท
ครับ
ครับด้านในเป็นทองล้นฟ้าไป50 บาท
ครับ
พันธมหายักษ์ก็50 บาทครับ
ครับ
ทาราเตียนแยกหน่อ50 บาท
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นยักษ์เบญจกายไปกระถางละ50 บาทนะครับ
ครับ
ด้านในเป็นยักษ์การุณราชก็50 บาท
ครับอันนี้
นี่ก็ยักษ์เบญจกายครับ50 บาท นี่เป็นลูกไม้ใบหอกเอาไปใบไผ่ใบหอกเอาไป50 บาทครับ
ครับมีหลายกระถางนะครับด่างด้วยนะ
ครับ ใช่ ปราสาทเพชรขนาดนั้นก็เอาไป50 บาทครับ
ครับ
นี่มณีล้อมเพชรแผงไปกระถาง50 บาท
ครับมีสองกระถางนะตรงนี้
ครับมังกรทอง50 บาท
ครับ
นี่เป็นทรัพย์เจริญก็50 บาท
ครับ
ครับรัศมีเงินก็50 บาท
ครับ
ขวัญนครไปกระถางละ100 บาทครับ
มีสองกระถางนะครับ
อันนี้มหาสิทธิโชคแผงกระถางนี้เอาไป80 บาท
ครับ
หลวงตาเมืองก็50 บาทครับ
ครับมีหน้าหลวงตะเมือง
นี่มหาอำนาจก็50 บาท
ครับ
อันนี้กนกมนตาต้นนี้ก็ไป50 บาทครับ
ครับ
แล้วก็ทองสยามอันนี้เอาไปกระถางละ150 บาทครับนี่
ครับมีสองกระถางนะครับ
ครับเสร็จนี้ ด้านในเป็นวันศุกร์ไป50 บาทครับ
นี่มี3กระถางนะครับวันศุกร์
เป็นด่างเคยใช้50 บาท
นี่ด่างกระชัยเป็นต้นนี้นะแล้วก็อันนี้แหละ
ครับ เทพดาราก็50 บาท
ครับบนกาบเทพดารานะ
เมืองนครชุมก็50 บาท
นี่เมืองนครชุมนะครับ50บาท
นั่นไม่ต้อง น้ำเมืองนนท์ก็ไป50 บาทครับ
นี่ครับเมืองนนท์ด่างสวยๆนะ
นี่เป็นศิลาหุ้มทอง50 บาท
นี่ครับศิลา
แล้วก็
นี่นะศิลา
พิกุลทอง50 บาทครับ
ครับ
ก็กนกมนตาก็50 บาท
นี่ก็นกบนตาเป็นตัวลุ้นด่างนะครับ
ครับ ก็นี่หลวงตาเมืองแผงเอาไปกระถางละ50 บาท
ครับ
หลวงตาเมืองแผงเหมือนกันนะครับ
50 บาทนะ
ครับเชียงช้อนหน้าก็50 บาท
ครับ
ด้านในนี่จะเป็นพระโลทเสน50 บาท
ครับ
สบายนางฟ้าก็50 บาทแล้วก็เทวกรรมลังรัก50
ครับ
บาท
ครับ
แล้วก็เทพบุตร50 บาทครับแล้วมีต่อนะครับ
นี่เป็นลูกปีศาจแดง50 บาทครับ แล้วก็โวเคโน เอาไป50 บาทครับ อันนี้เป็นบอลกาบเทพนาคานะครับเป็นเทพนาคาด่างนะ50 บาท นายท้องหมิ่นครับ50 บาท เขียวเหลืองแท็กซี่นะครับกระถางละ50 บาทนะมี2กระถางนี่นะ บัวหิมะบัวสวรรค์ครับเอาไป50 บาทครับ ศิลาหุ้มทองแผง50 บาท อันนี้เป็นไม้ตับจังหวัดนะ จังหวัดอะไรผมลืมชื่อไปแล้ว ก็ เป็นต้นแยกหน่อด้วยนะเอาไป80 บาทแล้วกัน อันนี้เป็น แดงอันดาแผงนะด่างสวยๆเลยต้นนี้ ไปที่50 บาทพอ ทิวาราตรีครับ50 บาท ดารานพรัตน์หน้าเข้มๆนะต้นนี้เอาไปที่80 บาทนะครับดารา ราศีสิงห์50 บาท50 บาทครับราศีสิงห์ อันนี้เป็นราศีมีนแผงครับ50 บาท
ทับลุงโลด
ซับลุงโลดนะครับต้นนี้เอาไป500 บาทนะซับลุงโลดป้ายสวยๆเลย
ทองล้นฟ้า
ทองล้นฟ้า
ขึ้นมา
ครับเลยลืมชื่อวันนี้ทองล้นฟ้านะครับด่างสวยๆเอาไป100 บาท อันนี้ลูกมณีจันทร์นะครับ มี ต้นเดียวนะอันนี้เอาไป50 บาทครับลูกมณีจันทร์ กำปั่นทองแผงครับต้นนี้ก็ไป50 บาท โวเคโนนะก็ไป50 บาทครับ อันนี้เป็นหลวงตาเมืองครับเอาไป50 บาท ช้อนทองนะครับช้อนทองเอาไปที่200 บาทนะครับ พิมานประกายดาวครับปลายสวยๆก็ไปที่200 บาทครับ
เป็นออปติมัสครับ
อันนี้ ออปติมัสนะครับต้นนี้เอาไปที่500 บาทแล้วกันครับออปติมัส
หน้าเข้มๆเลย
อันนี้เป็นลูกไม้ป้ายๆนะครับนี่ฟอร์มสวยนะครับเอาไปที่100 บาทครับลูกไม้ นี่ก็ทองล้นฟ้านะครับไป50 บาท อันนี้เป็น พญาหงส์นะครับ พญาหงส์เอาไปที่60 บาทครับพญาหงส์
ดาวประกายพฤกษ์
ดาวประกายพฤกษ์นะครับต้นนี้เอาไปที่200 บาทนะดาวประกายพฤกษ์ไม้เหลืองนะครับ อันนี้ก็ อุสามณีนะครับกัดลายมาแล้วนะต้นนี้เอาไปที่100 บาทนะอุสามณี มีลูกน้อยออกมาข้างเราด้วย100 บาทนะครับ อันนี้เป็น ลูกไม้อาจารย์ปอนะครับเป็นลูกไม้ดำนะไปที่50 บาทครับไซส์ใหญ่ นี่ก็จะเป็นปีศาจแดงนะครับไซส์ใหญ่เลยเอาไปที่200 บาทนะครับปีศาจแดงนี่นะ ด่างสวยๆเลยครับ อันนี้เป็นเดทินี่ครับเอาไป50 บาท พงพิมาน50 บาทครับ อะไรนะพี่
ต้นไหน เป็นฤาษีกุณธัญญา
โกธัญญะ ฤาษีโกธัญญะแผงด่างขาวนะครับเอาไป50 บาทครับ รัตนรุ่งเรืองครับไซส์ใหญ่ก็50 บาท ก็เป็นสีเทพารักษ์นะครับต้นนี้ก็ไปที่50 บาทครับหน้าเข้มๆดำๆนะ เหมือนฝันครับเหมือนฝันก็ไปที่50 บาทครับ อันนี้เป็นหยกจักรพรรดิแผงด่างเหลืองไซส์ใหญ่ๆเลยนะนี่ ไซส์มีหัวแล้วนะครับต้นนี้ไปที่150ครับ ไก่มงคลครับลูกเต็มกอเลยนะต้นนี้เอาไปที่40 บาทแล้วครับไก่มงคลลูกเต็มเลย40 บาทพอนะ แล้วก็ อันนี้จะเป็น เพชรเมืองนนท์นะครับไซส์ใหญ่ๆ เอาไปที่50 บาทนะครับเพชรเมืองนนท์ ศิลาเพชรครับ40 บาท มหานครครับต้นนี้ก็ไปที่40 บาท นี่ก็จะเป็นเดทินี่แผงนะครับตัวนี้เอาไปที่40 บาทเท่านั้นนะเดทินี่แผง เทพอักษราครับไซส์โตๆเลยต้นนี้ก็ไปที่50 บาทครับ อรสาแยกหน่อนะนี่ ต้นนี้ไปที่100 บาทนะครับอรสา กำปั่นทองครับต้นนี้ด่างครับครึ่งแล้วไปที่50 บาทครับกำปั่นทอง ซับพุนผลนะครับต้นนี้ไปที่40 บาทแล้วกันครับซับพุนผล หางหงครับหางหงสวยๆเลยต้นนี้ไปที่100 บาทนะหางหง มณีลักษมีแผงนะครับต้นนี้ไปที่50 บาท มณีล้อมเพชรครับ50 บาทครับ กำปั่นทองครับต้นนี้ไปที่40 บาทครับกำปั่นทอง อันนี้จะเป็น รวยล้นฟ้านะครับไซส์ใหญ่ๆเลยนะนี่ รวยล้นฟ้า เอาไปที่80 บาทแล้วกันครับรวยล้นฟ้าไซส์ใหญ่นะ เป็นลูกไม้นะครับนี่ลูกของพัชรมณีนะต้นนี้ไปที่40 บาทครับ นี่ก็เป็นพญาหงส์นะนี่พญาหงส์กระถางละ60 บาทนะครับนี่เป็นไม้เก่านะหูใต้ใบนะสวยๆเลย พญาหงส์นะ เอาไปที่60 บาท แล้วก็ สุพรรณหงส์นะครับสุพรรณหงส์ก็ไปที่60 บาทนะครับนี่ไม้กัดสีแล้วนะ อันนี้ก็เป็น องค์หญิงทอฝันนะครับองค์หญิงทอฝันก็ไปที่60 บาทครับ โวเคโน่ครับอยู่ในกระถาง5 นิ้วนะ ใบนี้เขาด่างจัดนะจะทิ้งใบเด็ดออกไปเลยครับ ด่างต้นนี้ด่างสวยนะไปที่50 บาทพอ โวเคโน่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเจ้าจักรพรรดิไซส์ใหญ่ๆเลยนะ กับหลวงปู่สิทธิ์อยู่ในกระถางเดียวกันนะครับเอาไปที่50 บาทครับ อันนี้เป็น ไม้ผ่าแผงนะผ่าแผงมาจากปราสาททองนะครับ อันนี้เป็นต้นแยกหน่อด้วยนะครับต้นนี้เอาไปที่60 บาทแล้วกันครับไม้อยู่ในกระถาง5 นิ้วใหญ่ๆเลย ราหูอมจันทร์ครับมี2ต้นใน1กระถางนะเอาไปที่40 บาทแล้วกันครับราหูอมจันทร์ ไซส์โตแล้วนะ ปักษากระเวกครับนี่ไซส์ใหญ่เอาไปที่200 บาทครับปักษากระเวก นี่ที่เปิดให้ เดือนธันวาครับต้นนี้เอาไปที่80 บาทแล้วครับธันวาคมนะไม้ทำยากครับ ปีมะโรงครับเอาไปกระถางละ40 บาทนะปีมะโรงนี่ครับ นี่เป็นเจ้าขุนนะครับเจ้าขุนเอาไปที่80 บาทครับ รัตนรุ่งเรืองนะครับต้นนี้ไปที่40 บาทแล้วกันครับรัตนรุ่งเรืองด่างสวยนะ กำปั่นทองครับต้นนี้ก็ไปที่40 บาทนะด่างสวยนะครับ นี่เป็นใบหอกดำนะครับนี่สวยๆเลยไปที่50 บาทแล้วกันนะครับใบหอก นี่ก็เป็นองค์หญิงทอฝันนะครับทอฝันเอาไปที่60 บาทนะ นี่เป็นลูกไม้ด่างครับนี่เขาจะด่างเปอะๆนะเป็นไม้มีดแรกๆเลยนะครับเอาไปที่40 บาทแล้วกันครับแบ่งไป1ต้นนะ ยาย่าครับฟอร์มสวยๆครับเอาไปที่40 บาท มณีล้อมเพชรนะครับเอาไปที่50 บาทครับ พันท้ายนรสิงห์นะตัวนี้ไปที่50 บาท อันนี้เป็นซับพนมป้ายนะครับตัวนี้ไปที่100 บาทนะครับซับพนมป้าย นพเก้าครับเอาไปที่50 บาท สีเทพลักษ์ครับเป็นตัวหน้าดำนะไปที่50 บาทครับ อึ่งสยามครับกัดเม็ดสวยๆเลยไปที่40 บาทครับอึ่งสยาม มณีมรกตครับต้นนี้ก็ไปที่40 บาทครับมณีมรกต นี่เป็นลูกมณีล้อมเพชรนะ มี2ต้นที่1กระถางนะครับด่างทั้ง2ต้นเลยนะเอาไปที่40 บาทครับ มณีเมขลาครับ มี2ต้นที่1กระถางนะก็ไปที่40 บาทครับ นี่เป็นมณีล้อมเพชรไซส์ใหญ่เลยนะเอาไปกระถางละ100 บาทนะครับ มีตัวแผงก็100 บาทเหมือนกันนะไซส์โตนะครับมณีล้อมเพชร เดี๋ยวไป ดูในตู้ข้างล่างกันต่อ วันนี้มีค่าส่งมาเหมาอยู่ที่60 บาทนะครับ สนใจต้นไหนผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ตอนท้ายคลิปนะครับ เริ่มจากตัวนี้เลย
เทพบรรพตเลยครับ
นี่
100 บาทครับ
เทพบรรพตกระถางละ100นะครับไซส์ใหญ่นะ
เทพบรรพต100 บาทเลย
แล้วก็อันนี้เป็นลูกพญาขอมนะครับ
ออกจะเป็นใบหอกใบนั่นครับเอาไปกระถางละ150 บาทครับ
150 บาทนะครับนี่ลูกพญาขอมทั้งนั้นเลยนะ
นี่ออกเป็นใบไผ่ครับ
มันเป็นใบไผ่ใบหอกนะครับกระถางละเท่าไหร่ดี
150 บาททุกกระถางครับ
150บาทเท่ากันเลยนะครับ
เทพอัศราครับ50
เทพศาลา
บาทนะครับเทพอัศราไป50
50 บาท
บาท
อันนี้เป็นลุงโลดครับ
50 บาทครับ
50 บาทนะ
รถ50 บาท
พญาดำรง
เปียดำรงเอาไป150 บาทครับเป็นแยกหน่อนะครับต้นนี้
150 บาทครับ ครับ
อันนี้
อันนี้เป็นมอนทะเล่ครับ
มันทะเลต้นนี้เอาไป200แล้วกันครับ
ครับ
ด่างสวยๆ200เลย
อันนี้เป็นเทพใส่ลุง
อันนี้ เทพใส่ลุงเอาไป80 บาทแล้วกันครับพวกนี้
ครับ
ไซส์ใหญ่มาก
ใหญ่ไป80 บาท
แล้วก็อันนี้เป็น
หลวงพ่อเคลือบครับ
หลวงปู่เคลือบนะครับนี่
มี
เปิดด่างสวยๆเลยนะ ต่างเท่าไหร่พี่
กระถางละ100พอครับ
ต่าง100 บาทนะครับไซส์ใหญ่เลยนะหลวงปู่เคลือบนะครับ
มีเยอะนะครับหลวงพ่อเคลือบ
มีหลายกระถางเลย
นี่นะ นี่ค่ะ
นี่นะตัวนี้ อันนี้เป็น นี่ต้นแม่เขาจะเหมือนดาราลุยไฟนะ
ดาราแผงต้นนี้เอาไป ขอ300 บาทครับต้นนี้
ครับ 300 บาทนะ
300 บาทนะครับ อันนี้พวก มณีครับมณีขอต้นละ100ครับ
นี่
มณีแผงแบบนี้นะครับไซส์ใหญ่ๆเลย
มีแผงนะครับ
นี่เลยครับ กระถางละ100 บาทครับ
ไซส์โตนะครับ แล้วก็เป็นพวกปลากายแสงใช่ไหมนี่
กระถาง100 บาท ประกายแสงลุ้นครับเอาไปกระถางละ100ครับดาราพวกนี้
เวลาปลากายแสงลุ้นนะครับ
โวเคโน่ครับโวเคโน่ไป80 บาทครับต้น
ครับ
นี้มิเนียนนะครับมิเนียนมีอยู่2กระถางครับเอาไปกระถางละ150
มีเนียนแผง
บาท
ครับ
สายพระเนตร100นะครับ
ครับ
ไอ โชคลำซ้ำตัวนี้เอาไป50 บาทแล้วกันครับต้นนี้
ครับ ทองสยามครับปล่อยมา
ทองเศรษฐีนะครับ
เออทองเศรษฐี
ทองเศรษฐี ต้นนี้ขอ700นะครับ
ครับ
ไม้มีหัวนะครับ ต้นนี้เป็นไม้จอมนะครับขอ300 บาท
ครับ
ต้นนี้ไม่ใช่ไม้จอมเพราะนี้ก็300 บาทนะครับ
ครับ
ทองเศรษฐี ต้นนี้ทำจำนวนได้นะครับ700 บาทกระถาง8ครับ
อันนี้โชคล้ำซ้ำ
โชคลำซ้ำ
เป็นตัวพาสเทลนะ
ขอกระถางละ200นะครับ
นี่กระถางละ200นะครับเป็นหน้าพาสเทลนะครับ
อันนี้เป็นใบหอกครับ
ใบหอก
เอาไป100 บาท
ครับ อันนี้เป็น
เศรษฐีเรือทองครับ
สี ทองเอาไปกระถางละ40แล้วกันครับนี่ละทอง
40 บาทครับ
ด่างสวยๆเลยนะ
อันนี้ไม่ต้อง เศรษฐีวิชวดครับ เศรษฐีวิชวดขอกระถาง300 บาทนะครับกระถาง5 นิ้วนะครับไซส์แบบนี้เลย
นี่นะครับ มี3กระถางนะครับปีชวด
3 กระถางนะครับ
กระจมทองครับ
เพชรจอมทองขอ200 บาทนะครับ
ครับ
อันนี้อะไรนะ
ปิ่นรัตติกา
ปิ่นรัติการขอ300 บาทครับ
ครับมี
เป็น ออกเป็นใบไผ่ป่ะ
นี่ใบไผ่ใบหอกนี่แหละครับมี2กระถางนะปีละที่กัน
เนาะ สวยครับ ขอกระถาง300 บาทนะครับ
บัมเบิลบีเจน
เริ่ม
บับเบิ้ล
1ครับ
ดี
แบบเป็นบีเจน1กระถาง5 นิ้วครับเอาไป กระถางละ500 บาทนะครับ
นี่ครับมี2กระถางนะ
ไผ่สีสุกครับมี2กระถางนะครับ
นี่ครับ
ขอกระถางละ900 บาทนะครับกระถาง 5ทั้งหมดนะครับ
ครับ อันนี้นะ
อันนี้
เพชรเมืองคอน
เพชรเมืองคอน เพชรเมืองคอนขอกระถางละ200 บาทครับ
ครับ
มี2กระถางนะครับ
นี่มี 2กระถางนะครับ
ก็คาตานะ
คาตนะครับคาตนะขอ
ไม่รู้อะผมไม่ได้มา
เอา ไป400 บาทครับ
ครับ
เป็นใบหอกครับป่ะ
ครับเป็นใบหอกครับคาตานะ
ใช่
อันนี้
อันนี้ปีศาจแดงแผงเป็นลูกตาลนะครับปีศาจแดงลูกตาล
ปีศาจลูกตา
เอาไปกระถาง500 บาทนะครับ
สั่ง 500นะครับมี2 กระถาง
มีแค่2 กระถางนะครับ
กระบี่ในร้อยครับ
กระบี่ในร้อยเอาไป80 บาทครับ
นี่มี2กระถางนะครับ
อันนี้เพชรพระนครเอาไปกระถางละ50 บาทเลยครับ
นี่ครับเพชรพระนครนะมีหลายกระถางนะครับ
บัวกันหาก็50 บาทครับ
ครับ
มีแล้ว
นี่
ดูไม้เก่ากันบ้างนะครับมีไม้เก่าตรงนี้บ้างนิดหน่อย
นี่เป็นนางวิชุดาครับ
นางชุดาครับเอาไป50 บาทครับ
50 บาท ชมพูพานคลองเมืองนะครับ
50 บาทครับไม้50
50 บาท
บาทครับ
ก็อันนี้
อันนี้เป็นพระพิราบครับ50 บาท
พระพิราบนะครับนี่50 บาท
แล้วก็อสูรอินทราครับ
อสูรนินทาครับนี่
อสูรอินทราก็50บาท
ไซส์ใหญ่เลยนะ50 บาทครับ ปราสาททองครับเอ้ยใส่สิ่งเงินล้าน
ไป50 บาทพอครับ
ครับมหาอำนาจก็50นะครับนี่
ไปเลย50 บาทนะครับ
แล้วก็เพชรศรีปทุมนะครับ
เพชรศรีปทุมมาไป50 บาทครับกัดสีแล้ว
ครับ พญามุจลินครับ
มุจลินไซส์ใหญ่นี่ขอกระถางละ80 บาทแล้วกันครับ
ครับ
ไซส์ใหญ่นะ อุสามณีครับสามณีกระถางก็100นะครับ
นี่สามณีนะครับ
มีอยู่5กระถางครับ
ครับมี5กระถางนะกระถางละ100 นะ
กระถาง 100
ไอ้ไซส์นี้
ไซส์นี้ก็เอาไป50
มุจลิน
บาทครับ
ครับพญามุจลินเอาไป50 บาทนะไซส์นี้ แล้วก็
วิชุดานะครับ
นี่วิชุดานะครับ
50 บาทครับ
50 บาท
นี่นะ ลูกไม้ใหญ่ๆสวยๆนะครับเอาไป 50 บาทเลยเนี่ย
นี่ ลูกไม้ด่างสวยๆเลยนะครับ
ด่างสวยนะครับเหลืออยู่2ต้นเท่านั้นนะครับ
กระถางละ 50 นะ
อันนี้นะ
เท้าทองอิน
ท้าวทองอินเอาไป50 บาทครับ
ครับ ก็อันนี้อะไร
อันนั้นท้าวจตุรพักษ์ครับเป็นไม้เก่านะครับเอาไปกระถาง50 บาท
ครับ
ตรงก็พระพิราบเลยครับ
พระพิราบนะ
50 บาทนะครับ อันนี้ทองสยามครับเอาไป50 บาท
ครับ พระไอ หลงลับแล
หลงรับแลไปกระถาง50 บาทนะครับมี2กระถาง
ครับ มี2กระถางนะ
มณีครับมณี50 บาท
ครับ
ตรงนี้ครับแล้วก็
เทพสายลุงนะครับอันนี้เป็นตัวแผงนั่น
เทพใส 50 บาทครับแผงสวยๆนะครับกระถาง50
ครับ
บาท
ลูกศิลานักปราชญ์นะครับ
เอาไปกระถาง50 บาทเลยครับ
ถัง50 บาทนะ
อะไรนะ
เทพคีรี
เทพพิเลียไป50 บาทครับ
ครับ เทพใส่ลุงนะนี่แผง
แผงครับ50 บาท
50 บาท
ศิลาเพชร
อันนี้ก็เป็นโรสนะครับ
ลดไป50 บาทครับ
50 บาทนะ มีลูกไม้นะครับกระถาง50 บาทนะครับมี 2กระถาง
กระถาง 50 บาทเลยครับลูกไม้
ศิลาเพชรครับ
ศิลาเพชรก็เอาไป50บาท
นี่กระถาง50 บาทนะ
มีชุดาวนี่กระถางนะครับ 50 บาท
นี่สุดานะครับ 50 บาท
ทศกัณฐ์หน้าทองครับเอาไป50บาท
ครับ ตัวนี้
ไม้ไม่หมดเลย อันนี้อสูรเพตาครับเอาไปกระถาง50
ครับ
บาทเป็นไม้เก่านะครับ
ศูนย์เพตานะครับกระถาง 50บาท ครับ
ตรงนี้อสูรโลกันแยกหน่อครับ
นี่ส่วนโลกันแยกหนอนะ
ขอกระถางละ200นะครับ
ถังละ 200นะครับมี3กระถางนะ
มี 3กระถาง นี่นะ พรพระศิวะครับเอาไปกระถางละ50 บาท
มีหลายกระถางอยู่นะครับพรพระศิวะ
รัตนเทพก็50 บาทครับ
ครับ
ลูกไม้50 บาทนะครับ
ครับ
วันนี้ครับวันนี้ตรงนี้เอาไป50 บาท
ครับ
ลูกไม้ใบหอกเอาไป50 บาท
ครับ
ตรงนี้50 บาทหมดนะครับ
อันนี้ก็เป็นเรืองพระนารายณ์นะครับ ถัง50 บาทนะครับเรืองพระนารายณ์ อันนี้อะไรนะ อันนี้อะไรกัน
อันนั้น
ทศพักอวตาร
ทศพักอวตารครับเอาไปกระถาง50
นี่ครับ
บาทเลย
มีหลายกระถางนะครับนี่ อันนี้เรื่องนี้เลย
อันนี้ยักษ์พิเภกครับ
นี่ยักษ์พิเภกกัดลายมาแล้วนะครับ50 บาทนะพิเภก
นี่ครับอสูรนินทาเนี่ยกัด
นี่สุนิทากัดสีสวยๆเลยนะครับ 50 บาทนะ
สีครับ เอาไป 50 บาทพอ
ดับขุนแผนนะครับ
ขุนแผน50 บาทนะครับ
ครับ
เท้าละเตียนก็50 บาทครับ
มีเท้ารถเตียนมี2กระถางนะครับ
อันนี้สวยแล้วครับอันนี้ปิ่นปทุมใบยาวนะครับเอาไปกระถางละ100นะครับ
ปิ่นปทุม ครับ เท้าทศรส
เท้าทศเอาไป50 บาทพอครับ
นี่ครับ
เอาอันนี้ไอ้ อะไรนะ
หงจะลุม
หงส์ดรุณนะครับมีหลายกระถางนะครับกระถางละ50
หงส์ดรุณ
บาทพอ
นี่หงส์ดรุณนะครับนี่กัดลายมาแล้วนะ50 บาทนะครับ
เนี่ย
อินทรชิตหน้าทอง
อ้าวโอ้โหนี่เลยครับอย่างนี้50 บาทครับ
50 บาทนะครับไซส์ใหญ่เลยนะอินทรชิตหน้าทองนะครับ แล้วก็
ไผ่แดงครับไผ่แดงก็เอาไปแค่50
ไผ่แดงนะครับ
บาทพอ
เป็นใบไผ่แดงนะ50 บาท
อ้าวตรงนี้หน่อยตรงนี้เป็นไม้ฟอร์มกอครับอันนี้ อสูรนิ้วเพชรครับกระถาง50 บาทไปเลยครับกระถาง5 นิ้ว
ครับ ก็มียักษ์ปักหลั่นนะครับ50 บาท โอ้โห อันนี้เป็น เงินแสนนะครับนี่50 บาท อันนี้อะไรดี
นี่อะไรนะ
ไอ้ดาราลายนะครับ50 บาทครับ
50 บาทครับ พวกใบไผ่นี่เลยครับ
นี่ครับเป็นใบไผ่ใบหอกนะครับกระถางละ 50 บาทนะ
ชุดนี้กระถาง 50 บาทเลยนะครับเลือกได้เลยครับ
นี่ใบไผ่ใบหอกนะครับ50 บาทนะ
สนใจกระถางไหนก็
อันนี้เป็นเกล็ดมณีก็ 50 บาทนะครับ
ร่วมก็ได้เลยครับ
แล้วก็ลูกไม้นะครับนี่50 บาท ไอ้วัง
วังสำราญ
อะไรนะวังสำราญนะครับ50 บาท นี่ก็เป็นใบกาบนะครับ50 บาท นี่เป็นพวกลูกไม้นะครับถัง50 บาทนะไซส์ใหญ่เลย ลูกไม้เปิดนี่ก็เอาไป50เหมือนกัน อันนี้อะไรนะ
จำไม่
อันนี้จำไม่ได้ครับเอา
จำไม่ได้
จำไม่แต่มันมีชื่อ
ไปกระถางก็ แต่งไปเลย
เอาไป 50บาทแล้วกันนะไซส์ใหญ่ๆเลย
เผื่อคนสนใจเป็นไม้ด่างสวยนะครับน่าจะมีหัวแล้วด้วย
จะเอาอะไรจักรพรรดิไว้ลืม
เราจำไม่ได้
อันนี้ก็มงคลสยามนะครับ50 บาท นพเก้านะครับ <coughs> 50 บาทครับ พอในไข่ก็50 บาทนะครับ ดาราแผงก็50 บาทนะอันนี้ก็จะเป็น
ลูกชายชน
ลูกชายชนนะครับไปกระถางละ50นะ ครับก็หมดทุกกระถางแล้วครับวันนี้ สนใจต้นไหนโทรหรือ add ไลน์มาได้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่โทรมาที่เบอร์ 064-179-3057 ครับแล้วก็ 062-818-0756 ครับโทรหรือ add ไลน์มาก็ได้เลยนะครับ ก็เบอร์นี้ add ไลน์ได้แต่ว่าโทรจะโทรติดยากหน่อยนะครับที่ 085-598-4392 นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกบบอลสีด้วยนะครับขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ดูจนจบไลฟ์นะครับสวัสดีครับ